พูดมาตั้งนานคุณผู้ชมอาจจะยังไม่ทราบแล้วก็อยากรู้นะครับว่า Worldwide Advertising Group เนี่ยขายอะไรทำอะไร
นั่นน่ะสิ
ครับทุกวันนี้ครับเราเป็นคนที่ขายสื่อนะครับหนึ่งคือเรามีเรามีสื่อในมือก็คือเราใช้สื่อออนไลน์นะ
ครับ
ค่ะ
ครับสองคือว่าเราก็ต้องเฟ้นหาสินค้านะครับที่มันเหมาะกับเทรนด์ของปัจจุบัน
อืม
ค่ะ
นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยครับเราก็พยายามค้นหาเทรนด์ซึ่งตอนนี้ครับมันเป็นเทรนด์ในเรื่องของความสวยความงามนะครับเป็นเทรนด์ในเรื่องของเอ่อสุขภาพรอย
ครับ สุขภาพ
อ่า
ตีนกาคือบางคนมีรอยตีนกา
anti aging
อ่าเอ็น
นี่นี่นี่กำลังมาแล้ว
ไหนไหนนับซิหนึ่งสองสามสี่
ใช่ ใช่
ครับครับ
<laughs> ครับแล้วก็ปกติแล้วคนที่มีรอยตีนกาเนี่ยครับกว่าจะหายเนี่ยใช้เวลาแบบนานมากนะ
อืม ครับ
กว่าจะใช้ครีมแต่ว่าผมพยายามหา
อ่า
product ที่ทุกวันนี้ผมมี product ตัวหนึ่งที่ใช้แล้วเนี่ยรอยตีนกาเนี่ยหายได้ภายในสามนาทีเอง
โอ้โห
สามนาที
ใช่ครับ
หมายถึง
ยิ่งกว่าไปยิ่งกว่าไปทำโบท็อกซ์อีก
ใช่แต่ว่า
ทาปุ๊บ
ใช่ครับ
มันหายไปเลยเหรอคะ
ครับมัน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 เหมือนกับการ makeup แต่งหน้า
เออ
นะครับแต่ว่าปกติไม่เคยมีการ makeup เรื่องรอยตีนกาอย่างทุกวันนี้ครับเอ่อ
อ่า
partner ที่ผมขายให้เนี่ยที่ผมขายให้อยู่เนี่ยเขาได้อย.ไปแล้วหนึ่งร้อยห้าสิบห้าประเทศนะไอตัวเนี้ยที่ผมบอกเนี่ยคือ
อืม ผลิตภัณฑ์จากสหรัฐอเมริกา
ใช่ครับแล้วก็ผมจะบอกว่าก่อนหน้านี้ผมขายแบรนด์ให้กับแบรนด์ไทยอ่ะ
เออ เออ
บางทีบางครั้งเขาก็บอกว่าเอ้ยมันจะปลอดภัยไหมนู่นนี่นั่นมันมีแค่อย.ประเทศเดียวไง
ฮะ
แต่ว่าวันนี้ครับเราสามารถบอกได้เลยว่าเฮ้ยถ้าสินค้าที่มันการันตีโดยหนึ่งร้อยห้าสิบห้าประเทศอะ
ครับ
อเมริกาฝรั่งเศสจีนฮ่องกงญี่ปุ่นนะเกาหลีทุกอย่างมีหมดเลยนะครับ
ค่ะ
อืม
ขายแบรนด์เดียวกันหมดเลยเนี่ย
ครับ
อ่า
มันทำให้ผมเนี่ยครับสามารถที่จะจับตลาดคน หกพัน ล้าน
ค่ะ
ครับ
เมื่อก่อนผมอยู่กับตลาดคนหกสิบล้านเองไง
อืม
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 แต่ถามหน่อยภาพลักษณ์ของธุรกิจที่บอกว่าเป็นสื่อการขายผ่านทางออนไลน์
อือฮึ
นะคะมันมีภาพที่คนเขามองว่าแบบเอ๊ะมันมันจะทำได้จริงเหรอ
มันจะ มันมันลบเอาง่ายๆผมผมผมพูดอะไรอย่างนี้เลยว่ามันเป็นภาพลบนะครับ
เออภาพลบว่างั้นเถอะ เออ
ผมต้องบอกนะครับว่าคำว่าลบนะครับหรือไม่ลบเนี่ยครับมันอยู่ที่ตัวเรา
ครับ
นะครับตัวเราเองเนี่ยต้องบอกเลยว่าคือคือผมมองว่าการขายของออนไลน์เนี่ยจริงๆมันไม่ใช่สิ่งที่น่ารังเกียจเลยนะเพราะถามว่ามีอาชีพไหนบนโลกไหมที่ได้เงินแล้วไม่ขาย
ครับ อืม
อืม
ไม่มีนะ
ก็ต้องขายหมดอะ
ทุกอย่างอ่ะทีวีก็ขายสื่อ
ครับ
ค่ะ
ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นผมมองว่าทุกอย่างในบนโลกนี้มีการขายหมดแต่สิ่งนี้ครับเราต้องขายโดยโดยจรรยาบรรณอย่างเช่นว่าไม่รบกวนนะครับไม่รบกวนคนในการขายอย่างเช่นพวกการแท็กอะไรไปรบกวนชาวบ้านเนี่ยครับนี่คือสิ่งที่
ครับ
Worldwide Advertising Group ไม่เคยทำ
อืม
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยครับเราจะอยู่ในจรรยาบรรณและอยู่ในกฎหมาย
ครับ
ค่ะ
ว่าขั้นตอนของกฎหมายเนี่ยเราจะอยู่ในขั้นตอนของกฎหมายตลอดเพราะฉะนั้นนะครับเราอยู่ในขั้นตอนของจรรยาบรรณทำไมผมทำงานที่นี่แล้วผมรักรู้ไหมนะครับงานที่นี่นะครับไม่งอไม่อ้อนวอนไม่ขอร้อง
อืม
แล้วก็ไม่บังคับขาย
ค่ะ
อืม
คนที่จะซื้อคุณต้องชอบ และคุณต้องพอใจในราคาที่คุณจะซื้อ
ครับ
อ่า
เพราะฉะนั้นนะครับมันเป็นการ win-win สองฝ่าย คน
อืม
ค่ะ
ขายได้ขาย คนซื้อได้ซื้อ
คนซื้อแค่คลิกกดสั่งซื้อปุ๊บได้ของ
อ่า
ก็คนซื้อก็เป็นฝ่ายเดินเข้ามาหาเรา
นะครับ ถูกต้องครับ
อ่
นะฮะ
ผมผมมองว่าการตลาดแบบนี้
า
ครับ
มันเหมือนกับการตลาดที่ทำให้คนเดินมาหาเรา แต่เราไม่ต้องออกไปเดินหาใคร
ครับ
แล้วย้อนไปที่คุณก็บอกด้วยว่าการตลาดแบบออฟไลน์กับออนไลน์ออนไลน์ได้เปรียบตรงนี้แหละเพราะว่าคนทั่วโลกสามารถที่จะแบบว่าซื้อของของเราได้โดยที่
อ่า คือเราต้องบอกงี้นะครับว่าที่บอกว่ามันได้เปรียบเนี่ยอ่ะสมมติเราเปิดร้านค้าอยู่ใจกลางเมืองเลย
ค่ะ อ่า
สมมติเปิดในสยามเลย
ค่ะ
คนจะเดินผ่านมันก็เดินผ่านแค่นี้แหละ
อ่า
แต่ถ้าวันนี้เราเปิดตลาดออนไลน์เนี่ยข้อดีที่ผมทำออนไลน์แล้วสำเร็จเพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าสมมุติว่ากรุงเทพน้ำท่วม
อืม
กรุงเทพเศรษฐกิจแย่ แต่มันจะมีบางจังหวัดที่น้ำไม่ท่วม
อืม
เขามีกำลังซื้อ เขาก็ซื้อจากจังหวัดเขาอ่ะข้ามมาถึงยอดเราที่กรุงเทพรู้ไหมครับว่าตอนที่น้ำท่วมเนี่ยเศรษฐกิจใครแย่หรือเปล่าไม่รู้นะ
ครับ
แต่เศรษฐกิจผมดีมากนะ
โอ้
เดือนนั้นเป็นเดือนที่ผมแตะหนึ่งร้อยล้านนะ
โอ้
โอ้
ครั้งแรกในชีวิต
คนที่เข้ามาแล้วก็สนใจเนี่ย เขาต้องเริ่มต้นยังไงบ้างครับ
ง่ายๆครับเขาเริ่มต้นนะครับ เรามีวิธีก็คือว่าเราจะสอนคุณนะครับหนึ่งเนี่ยคือเราเรามีการแนะนำแนะแนวแนะแนวในเรื่องของคอนเซปต์ไปในทางเว็บไซต์
ครับ
อืม
นะครับ ว่างานเบื้องต้นเป็นยังไง
อืม
นะครับ ถ้าเกิดว่าเขาสนใจเนี่ยครับเขาก็จะติดต่อเรามาเพื่อขอเราเข้ามาศึกษาเรื่องออนไลน์
ค่ะ
ต้องใช้คำว่าธุรกิจทุกธุรกิจบนโลกนะมีการลงทุนนะ
ครับ ครับ
แต่ว่าวันนี้ครับเราลองนั่งคิดถ้าวันนี้เราทำธุรกิจออฟไลน์กับทำธุรกิจออนไลน์อ่ะมันต่างกันยังไงรู้ไหมวันนี้ถ้าทำธุรกิจออฟไลน์อ่ะเปิดหน้าร้านใช้เงินเท่าไหร่
อืมลงทุนเยอะ
เอาเอาตรงๆนะแสนหนึ่งไม่อยู่นะ
ค่ะ
อืม
ถ้าร้านสวยหน่อยอ่ะ
ต้องสต็อกของต้องอะไรต่างๆอีก
ถูกไหมครับ
อ่า
ครับ
แต่วันนี้ครับเราไปเช่าพื้นที่ในออนไลน์เนี่ย
ค่าเช่าที่
ครับ
ใช้เงินเริ่มต้นเพียงแค่ห้าร้อยบาทก็ทำได้แล้วนะ
อืม
อืม
เพราะอะไรอ่ะตามเว็บไซต์ดูหนังดูหนังอ่ะมันเดือนหนึ่งห้าร้อยอ่ะเดือนละห้าร้อยก็มีนะแต่เว็บมันเล็กไงแต่
ครับ
ค่ะ
ถ้าเกิดสมมติเราไปลงเว็บดีหน่อยใหญ่หน่อย มันก็สามารถทำให้เราอ่ะมีตลาดได้ไง
ครับ
คุณก๊อฟกำลังจะบอกว่า
มันก็เหมือนเราเปิดร้านออนไลน์แหละ
คุณก๊อฟกำลังจะบอกว่าทุกคนสามารถเอื้อมถึงในการที่จะเป็นเจ้าของธุรกิจ
ใช่แล้วเราทำบางคนถามว่าดูดีไปเปล่าแล้วผมได้อะไร
อืม
พูดตรงๆนะครับ ธุรกิจเนี่ยทำแล้วมันได้อยู่แล้ว แต่ผมได้อะไรรู้ไหมโอเคอ่าทางทางน้องๆขายได้
อืม
มีบริษัทมียอดไหมครับ
มี
มี
ก็ผมบอกแล้วว่าผมมีกำไรสามเปอร์เซ็นต์ไง
ครับ
อ่าโอ้ยกำไรเราเท่ากับคนอื่นเลย
ถูก
อ่า
กำไรผมกับกำไรน้องๆเท่ากันแต่แค่ว่าผมสอนคนได้มากกว่า
อืม อืม
น้องบางคนผมเลยได้เงินมากกว่าน้องบางคน
เราเองเป็นคนหนึ่งที่ไม่ไม่ค่อยได้เล่นอินเทอร์เน็ตเลย แล้วก็เล่นคอมแทบจะไม่ได้เป็นด้วยซ้ำอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เห็นเขาทำงานที่นี่แล้วเขามีผลลัพธ์จากการทำงานนี่คือเขาออกรถให้ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยถามเขาว่าเขา ทำงานที่ไหนทำอะไรทำยังไงอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็เลยชวนมาทำที่นี่
คือเราเห็นไลฟ์สไตล์เขาเปลี่ยนไปแอบดูสมัยก่อนคือไฮไฟดูในไฮไฟเขามีไปเที่ยวด้วยมีไปนู่นนี่นั่นด้วยก็ทักเขามาเอง บอกว่าเฮ้ยทำงานอะไรทำด้วยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเพื่อนชวนมาก็มาที่นี่ค่ะ
แล้วทำมากี่ปีแล้วคะที่นี่
ก็อืมประมาณห้าปีแล้วค่ะ
มีโอกาสได้เล่น Facebook เล่น ไลน์ แต่ไม่เคยเกิดรายได้เลยค่ะ เลยกรอกข้อมูลเข้ามาค่ะ เพราะว่ารายได้นะคะไม่ไม่พอใช้นะคะ เข้ามาทำธุรกิจที่เนี่ยค่ะสองปีแล้ว แต่ว่าความรู้สึกคือเข้ามาทำที่เนี่ยค่ะ ไม่เหมือนกับธุรกิจเลยเหมือนกับครอบครัว มากกว่านะคะ
มันเป็นมากกว่าครอบครัวมันเป็นมากกว่างานมันเป็นสถานที่ที่รวบรวมสิ่งที่คนมีความฝันหลายๆคนนะครับอยากได้และเราสามารถทำงานในแบบที่เราต้องการได้ทุกๆเวลานะครับ
ปกติเราอะค่ะเล่น Facebook เล่น ไลน์ อยู่แล้วนะคะ วันนี้ค่ะลองเปลี่ยนจากการเสียเวลาค่ะ โดยที่มันไม่มันไม่เกิดรายได้ ซึ่งงานก็ไม่ได้ยากอะไรค่ะ เพราะว่าแอปพลิเคชันเราใช้กันอยู่แล้วในชีวิตประจำวันค่ะ
นี่แหละครับครอบครัวแว็กกรุ๊ปภายใต้การบริหารของคุณก๊อฟวงศกรในวัย ยี่สิบแปด ปี เชื่อว่าทุกคำพูดของคุณก๊อฟจะสร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณผู้ชมในค่ำคืนนี้นะครับได้ลุกขึ้นมาต่อสู้ในทุกปัญหาของชีวิต